มวลชนกปปสรอฟังนายสุเทพเทือกสุบรรณกำหนดแผนเผด็จศึกรัฐบาลครั้งสุดท้ายพรุ่งนี้ขณะที่เครือข่ายมหาวิทยาลัยต่างๆขึ้นเวทีประกาศร่วมเคลื่อนไหวล่าสุดแกนนำเผยแผนรอมวลชนต่างจังหวัดสมทบคาดภายใน สิบห้า วันไม่สำเร็จประกาศยอมติดคุกกทมตั้งศูนย์อำนวยการรักษาความสงบ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สามสิบ มิถุนายนรับมือการชุมนุมด้านกาชาดปรับแผนรับบริจาคโลหิตพรุ่งนี้จัดหน่วยรับบริจาครอบนอกกรุงเทพและปริมณฑล สี่ แห่งห้างเซ็นทรัลบางนา ปิ่นเกล้าพระรามสองและเดอะมอลล์บางแค กรมการขนส่งทางบกปรับเกณฑ์สอบใบขับขี่ใหม่จัดอบรมก่อน สิบสอง ชั่วโมงเพิ่มข้อสอบเป็น ห้าสิบ ข้อต้องตอบถูก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้สถาบันการศึกษาภาครัฐทั่วประเทศเป็นผู้ทำการอบรมภาคทฤษฎีก่อนขอรับใบอนุญาตขับรถมีผลเริ่ม หนึ่ง มิถุนายนนี้ สำนักการโยธากทมยืนยันจะมีการปิดซ่อมบำรุงสะพานไทยญี่ปุ่นฝั่งขาออกหัวลำโพงศาลาแดงเริ่มพรุ่งนี้
สนับสนุนโดยไดมอนด์บลูผงเง่าบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสง พัดลมชาร์ปกรุงไทยการไฟฟ้า เซรั่มบำรุงผิวหน้าโปรวาเมดกลูตาเซรั่ม